สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง
มหาศึกล้างพิภพ
อี พี หนึ่งร้อยสิบสี่ จ้า
เจ
เฮ้ยเธอมันวุ่นวายเหลือเกิน
จริง
จริง
สงสารสุด
เข้าไปในที่ที่ใหม่อะไรสักอย่างนั่นแหละทุกคนมันก็ต้องตีกันแน่
ทุกคนก็อยากได้หมด
จริงจริงจริง
ๆ ไปลุ้นกันต่อ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะให้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน
Playlist Exclusive for Member จ้า
และมีปุ่ม Super Thanks กดให้กำลังใจพวกเราได้คลิปได้เลยนะคะกับคุณ WeTV ครับผม
ขอบคุณพี่วีค่ะ
ไปงับ
ไปงับงับ
ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสี่
เฉลี่ยเงินไม่ถึง ห้าพัน ล้านเหรียญ ถ้าจะพัฒนาสัตว์ยักษ์ให้เร็วขึ้นต้องใช้เงินซื้อโลหะจำนวนมาก ผลึกจักรวาลมีมูลค่าสูงกว่าเหรียญเฉียนอูเป็นเงินค่าแข็งคงที่ตระกูลเมื่อหลานซานใกล้จะมาถึงโลกแล้วฉันต้องรีบหาเงินด่วนจี เพื่อวิวัฒนาการสัตว์ยักษ์
ต้องรีบหาเงินด่วนจริง
ภารกิจมันเยอะจังเลยวะอีพวกหลังซานก็กันไม่ปล่อย
เอากู
น่าจะบู้เนาะ ไฟไฟไฟร่วง
มันมันไหลอยู่
แสงอาจจะมีการเปลี่ยน
ไม่เป็นไรน้องคอหักหลายรอบแล้ว
การล่าขุมทรัพย์ในรอบพันปีของเขตจักรวาลโปรดอนุญาตดำเนินการ
ดำเนินการ
สนามทดสอบที่สมาพันธ์ทหารรับจ้างใช้คัดกรองอัจฉริยะ
ขอโทษนะทุกคน
จักรวาลเสมือนไม่ควรเข้าไปยุ่งแต่ว่า
ตัวพังอ่ะ
ฉันไม่ติดใจถ้านายจะเข้าสู่โลกในโลกในนามองค์กร ทุกอย่างต้องระวังให้
ครับ
โลกในโลก
จริง
สามพันสองร้อย เมตรผลึกจักรวาลจำนวนมาก
มาหาเงินมาหาเงิน
โอ้ ว้าว ดูขนาดสิผลึกนี่น่าจะ สามพัน ก้อนได้ผลึกหนึ่งก้อนผลิตเป็นเหรียญจักรวาลได้ หนึ่งพัน ชิ้น
เหรียญจักรวาลมีหนึ่งเงินใหม่อีกแล้ว
เออเหรียญเงินเยอะมาก
มีค่าสูงกว่าเหรียญเฉียนอูหนึ่งเหรียญจักรวาลแลกเหรียญเฉียนอูได้ สามพัน เหรียญ ซึ่งแปลว่าผลึกก้อนนี้มีมูลค่าราวหนึ่งหมื่นล้านเหรียญเฉียนอู
ผลึกหนึ่งชิ้นเข้าเงินในบัญชีแรกของอาจารย์
อืม
ดูเหมือนว่าสัตว์ยักษ์จะเพิ่มพัฒนาการได้แล้ว
เกาเซิงเวยตี้
เกาเซิงเนี่ย มีอะไรเหรอ
หลวงเฟิงเพื่อนรักซาซ่าบอกฉันว่าตอนเธอดูรายชื่อนักผจญภัยของโลกสายฟ้าเห็นชื่อนายด้วยนายอยู่นั่นเหรอ
ใช่ทำไมเหรอ
ถ้าโลกสายฟ้ามีโลกในโลกกระจายไปทั่วแล้วตอนนี้นักสู้กลุ่มต่างๆจากทั่วทุกทิศมุ่งไปดาวช้างหลานทั้งระดับอวกาศเจ้าเขตแดนและเจ้าพิภพทางที่ดีรีบย้ายไปที่ปลอดภัยเถอะ ไม่งั้นของล้ำค่าบนตัวนายกระทั่งชีวิตก็ไม่เหลือ
ขอบคุณพี่อ้วนที่มาเตือน
แล้วแต่ละคนที่มาระดับไม่ธรรมดา
องค์หญิง ใจกลางของโลกในโลกอยู่ที่ทางนั้น ตอนนี้ร่างกายของผมกลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิมแล้วโปรดอนุญาตให้ผมพาทีมไปค้นหาด้วย
ผมเรียกคนจากหอร้อยพยัคฆ์ไปช่วยค้นหาให้แล้วรอแค่องค์หญิงยินดีจะร่วมมือกับเรา
เหรอ ได้สิ นายกลับไปที่หอร้อยพยัคฆ์ก่อน แล้วฉันจะส่งข่าวไป
ครับ
แหล่งรวมสมบัติของโลกในโลกอยู่ที่ใจกลาง การแย่งชิงรุนแรงมาก มีคนมากหน่อยก็ดีหากได้คุณตามาช่วย เราต้องได้เปรียบอย่างแน่นอน คุณตา
ตา
มาเลยเหรอ
โรลิน
เป็นโทรแบบเห็นหน้า
ฉันกำลังจะไปที่โลกสายฟ้า ตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้พวกมดกำลังกัดเหยื่อ คุณตาเป็นเจ้าพิภพมาเยือนโลกในโลก
ถ้ามันใหญ่แท้ละ
สมบัติต้องเป็นของกองทัพจักรพรรดิ
เออเอาเอาเอา
โพสเก่ง
ดาวทางหลาน
มีแต่คนมั่นใจ ไม่กลัว
คุณพศ รัวหลังซาน
โลกสายฟ้าที่เป็นเขตทดสอบทหารรับจ้างไม่ใช่ระดับดาวฤกษ์ก็เข้าไปไม่ได้
อืม
ในโลกสายฟ้ามีโลกในโลกปรากฏไม่เหมาะเป็นที่ใช้ทดสอบแล้ว
เอ้า
ทุกคนมีสิทธิ์จะเข้าไป
เออเอา
จีชิงเธอมีสิทธิ์อะไรมาขวาง
มีกดไม่ได้เลยมั้ง
สมาพันธ์ทหารรับจ้างยังไม่ได้ยกเลิกฟังก์ชันโลกการทดสอบเพราะงั้นกฎยังไม่เปลี่ยนคุณที่เป็นระดับอวกาศไม่ตรงกับเงื่อนไข
ในเมื่อรู้ว่าผมเป็นระดับจักรวาล งั้นรู้ไหมว่า
เข้าไปก็ตายนะ
จะเป็นยังไง
แล้วแต่
เฮ้ย
อ้าว
แค่ระดับอวกาศกล้าแข็งข้อต่อหน้าสมาพันธ์รับจ้าง
พี่คนนั้นมา บึมบัมมาก
ท่านหญิงวี่
อืม จีชิง ช่วยยืนยันก่อนตอนนี้เธอคุยกับฉันในฐานะ ตัวแทนของบริษัทหรือสมาพันธ์
ผู้อาวุโสระดับอมตะรับจีชิงเข้าสมาพันธ์แล้ว ไม่สะดวกเคลื่อนไหวในฐานะบริษัทอีก จึงต้องย้ายสำนัก ครั้งนี้รับคำสั่งเบื้องบนในฐานะทูตพิเศษของสมาพันธ์มาที่นี่เพื่อรักษาระเบียบขั้นตอน
ดี งั้นฉันจะใช้ฐานะผู้บัญชาการเขาสามขวานสมัครเข้าสู่โลกในโลกกับเธอ ผู้สอบเขาสามขวานหายไปในโลกในโลก ฉันจึงต้องยืนยันสถานการณ์
ขอโทษด้วยค่ะคุณเป็นเจ้าดินแดนระดับเหนือกว่าที่กำหนดไม่อาจให้ผ่านได้
ที่จีชิงมาเฝ้าที่นี่ไว้เพราะมีสมาพันธ์คอยหนุนหลัง แม้แต่ระดับอวกาศจนถึงเจ้าดินแดนก็ถูกขัดขวางต่อกรด้วยยากนักได้ยินว่าเจ้าหลัวเฟิงก็อยู่ในนั้นด้วยหากฉันเข้าไปไม่ได้ ไม่เพียงจะพลาดของล้ำค่ายังเสียโอกาสที่เข้าไปเจอเขา
อะไรใครมาอีกมากันจริงจัง
ใครมาอีกอ่ะ ใคร สู้ระดับเจ้าพิภพ
ขยันมากันมาก
จริงใครอะ
ทุกคนอยากได้
เป็นถึงผู้บัญชาการเขาสามขวาน กลับถูกผู้หญิงตัวเล็กๆขวางไม่ให้เข้าได้ ช่างทำให้จอมพลเจี้ยเทียนเฉินของพวกนาย
อ๋อปู่ปะ
ฮาเกร
หายหน้าจริง
ปู่ตะกี้
ฮาเกรฟ
หยุดนะ
เธอไม่รู้เหรอ ว่าฉันเป็นใคร
ฮาเกรฟ หนึ่งในสามเจ้าพิภพแห่งกองทัพจักรพรรดิ
ระดับเจ้าพิภพ
โรลินองค์หญิงเก้าราชวงศ์ขุนเขามังกรดำเป็นหลานคุณ
ว้าว
เธอรู้ แต่ยังกล้าขวาง
เข้าได้แค่ระดับดาวฤกษ์ นี่คือกฎเหล็กของการทดสอบ คุณเป็นเจ้าพิภพ ใช้กำลังบุกเข้าไปได้ แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้น
จะแข็ง
จะถูกรายงานทั้งหมด คนที่ทำลายกฎเกณฑ์ก็เท่ากับเป็นศัตรูกับสมาพันธ์ แล้วจะยังไงต่อนะ สมาพันธ์จะเป็นคนตัดสิน
โอ้ย
เจ้าพิภพคนนี้รังแกคนอื่นนี่นะ
โอ้ย
ตลกมากนักเหรอ
เป็นถึงเจ้าพิภพแห่งกองทัพจักรพรรดิ กลับถูกผู้หญิงตัวเล็กๆขวางไม่ให้เข้า ขายหน้าชิบเป๋งเลย
ดีกัน
เด็กจอมยุ่งมาแล้ว
ดีกันเลย เด็กจอมยุ่ง
อังกอร์
มาแล้ว
ฮาเกรฟ
ใครอีก
มากันเยอะเหลือเกิน
ไม่เห็นต้องมาระบายกับผู้น้อย มันทำให้เห็นว่าโครงสร้างกองทัพ ช่างน่าเป็นห่วง เจี้ยนเทียนเฉิน
โอ้
เทียนเฉิน
เจ้าพิภพมาอีกหนึ่ง
ขยันมามาก
ถึงเขาสามขวานใหญ่แค่ไหน ก็เอาสมบัติของโลกในโลกไปไม่ได้
เราแกเราแกละ
งั้นเหรอ
แกมีสิทธิ์อะไรจ๊ะ สายฟ้ากับน้ำแข็ง
โอ้ ลำบากชาวบ้านเขาไหม
นี่ โอ้ ถูกแช่แข็งแล้ว
โอ้โห ยิ่งกว่าแปรปรวน
แข็งไปครึ่งโลก
ลงมือก็ปกคลุมดาวทั้งดวง นี่คือศักยภาพของเจ้าพิภพ
เขามีกองทัพ
เขาสามขวานเจ้าพิภพเจี้ยนเทียนเฉิน เจ้าพิภพแห่งกองทัพจักรพรรดิอาเกรฟ ไม่รู้ว่าสองผู้ยิ่งใหญ่ จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้หรือเปล่า
ครับท่านจอมพล
นี่จะเล่นลูกไม้อะไร
หลอกอ่ะ
ผมมีแผนการหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนได้สมบัติของโลกในโลก อยากฟังหรือเปล่า
Yeah.
เออพวกมึงทำอะไรก็ทำให้ลูกกูได้อันนี้ก็พอ
ลงน้ำไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ลูกเราไปทุกที่
จำนวนนักสู้ศูนย์คน
ไม่มีใครเลย
หลายวันมานี้เราขุดผลึกได้หนึ่งแสนแปดหมื่นก้อนมูลค่าเจ็ดแสนล้านเหรียญเฉียนอู
เยอะชะมัด คุณต่อคุณต่อพอนักสู้ระดับอวกาศเข้ามาในนี้เราก็ไม่มีโอกาสแล้วล่ะ
นี่มันทะเลสาบซ่องจันทรา
เราแสดงว่าทั้งเจ้าดินแดนและเจ้าพิภพก็เร่งมาที่นี่ด้วย แต่ทำไมยังไม่เห็น
เราเข้ามาไม่ได้
ผมไปที่บริษัทแป๊บนะ
เกิดเรื่องเกิดเรื่อง
คุณหมิงอี้
หลัวเฟิง ตอนนี้นายอยู่ในโลกในโลก
เออ ใช่ครับ
ฉันจะให้นายดูอะไร
ฮะ
ความชิบหายละสิ
เออ ยิ่ง
แฮกเรฟ
เจี้ยงเทียน
เจียงเทียนเฉิน โอ้ย เอากองกำลังเดิน
สนามทดสอบห้ามระดับอวกาศเข้าไป เพราะฉะนั้นจอมพลเจี้ยงเทียนเฉินเขาสามขวานจึงเรียกรวมหัวหน้าองค์กรต่างๆเพื่อเปิดประชุมเจ้าพิภพ เขาเสนอแผนให้ร่วมกันขุดสมบัติของโลกในโลก โดยให้แต่ละฝ่ายส่งนักผจญภัยดาวฤกษ์ระดับเก้าเข้าสู่โลกในโลก
เยอะมาก
กองทัพจักรพรรดิหกแสนหอร้อยพยัคฆ์สามแสนสมาคมเมฆดำสามแสน
อะไรนะ
มังกรเหนือสามแสนเขาสามขวานสามแสนตระกูลอื่นๆหนึ่งแสนหกหมื่นรวมกันทั้งสิ้นเกือบสองล้านคน
ถึงจะเลี่ยงการประทะกับระดับอวกาศได้ แต่ดาวฤกษ์ระดับเก้าสองแสนคนแค่เห็นจำนวนก็ยังขนลุกเลย
หลัวเฟิง นักผจญภัยสองแสนเข้าสู่โลกในโลก นายมีโอกาสรอดเท่าไหร่ เมื่อจบการทดสอบและพวกนายจะยังมีชีวิตรอด ออกไปเท่าไหร่ ฉันได้ยินว่าพวกนายขัดแย้งกับนั่วหลันซาน
อืม
เขาเป็นคนหอร้อยพยัคฆ์
อย่าตกแล้ว
คิดว่าคนของตระกูลเขา ก็อยู่ในนี้ด้วย
อืม
แค่เฉพาะพวกเขา นายก็รับมือยากแล้ว
ฮาเกรฟระดับเจ้าพิภพคนกองของโตริ
แล้วเขายังเหงื่อตกแล้วมึงจะให้กูรู้สึกอะไร
มีกองทัพสองแสนสองหมื่น
พุ่มกับ
เจี้ยงเทียนเฉินระดับเจ้าพิภพนักสู้ระดับสูง
หมดแรง
คำถาม วิธีการสื่อสารระหว่างดวงดาวในปัจจุบันมีอะไรบ้างคำตอบมีสามวิธีการสื่อสารด้วยคลื่นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคลื่นโน้มถ่วงและด้วยนิวตริโน
ไอโลนะ
นิวตริโน
อืม
คืออะไร
ทำไมเราต้องสื่อสารด้วย
ไปหาดาวทำไมนะ
ช่างแม่งเรา
เฮ้ย
ไม่ใช่นักวิทย์
อุ้ย
เหนื่อยว่ะ
จริงทุกคน
ทุกคน
เหนื่อยมาก
หลัวเฟิงเหงื่อตกถึงตรงนี้พี่เต้
เหงื่อตกตรงนี้
ยแล้วเราอ่ะ
จริง
จะไปไหว
เรา
เราหมดปลวก
ไหม
ไม่เป็นอันจะต้องรับรู้อะไร
อ้อมเรา
สองล้านคนเต้ย
ขนาดนี้
อ้อม
หนึ่งในนั้นมีคนของรั่วรั่วหลังซาน
จริง
อีกประมาณหนึ่งแสน
แล้วคืออีอีคนเก่งๆมากันเยอะเกิน
มึงโลกในโลกใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอที่มึงจะเดินเหินกันช่ำ
เออ
ทุกคนอยากได้สมบัติ
ขนาดนั้น จริง
จริง
อืม
แล้วมันมีแต่พวกแบบอยากเอาชนะอยากเป็นซัมวัน
เนาะอยากเป็นแบบผู้ยิ่งใหญ่
มากองอยู่ด้วยกันอ่ะ
ครอบ ครองโลกครองจักรวาลครองกาแล็กซี่ทางช้างเผือก
เดือด
ยิ่ง
อืม
แน่นอน
กว่าอีก เฮ้ย
คือเหนื่อย
มาถึงจุดนี้ได้ไง
เหนื่อยเลยหลัวเฟิงเหนื่อย
หมายถึงแบบหลัวเฟิงอะ
หลัวเฟิงไปไปไกลเลย
จริงแต่ใดๆอย่างน้อยหลัวเฟิงได้ดำผุดดำว่ายได้ของมาดีมากๆก็ดีใจกับ
จริง
เออคือเก็บพยายามเก็บเพื่อหาเงินไป
ลูก
up skill ให้กับไอตัวที่อยู่ในตัวเรา
แต่ตอนเนี้ย โลกในโลกอะ แย่แล้ว
กำลังจะโดนบุกละ
แย่แล้ว
คือทุกคนพยายามหาวิธีเข้ามาโลกในโลกเพื่อที่จะได้แบบ
ใช่ ใช่ใช่
ไปหาสมบัติ
ใช่
แต่แย่ตรงที่แบบทีมเรามันน้อยมากเลยนะ
น้อยมากแล้วระดับแบบ
เทียบกับปริมาณเขาอะ
ระดับเรามันก็แบบ
ระดับเรามันยังไม่ได้ถึงถึง
จริงแล้วเราไม่สามารถสูญเสียใคร
ถึงขั้นเขาอะ
ยังเป็นจิ๋ว
ไปได้อะเพราะตอนนี้แบบกว่าเราจะได้แต่ละคนมา
จริงมันมันโตไม่ทันอะมัน
ก็ไม่ง่ายเลย
มันไม่ทันอะ
พัฒนาไม่ทันอะ
งั้นหลัวเฟิงต้องเป็นเข่าทองเท่านั้นจบเรื่องนี้
เนี่ยก็กำลังอยากจะ up skill เขาทองอยู่
หลัวฟงต้องแดกไอ้ว่านทุกอย่างแล้วก็ให้เป็นเขาเขาทองห้าหัว
แดกทั้งหมดเข้าไปอะ และ
แต่
เท่านั้น
แดกพวกมันให้ตายไป
แต่ แต่เป็นเขาทองที่เปิดเผยตัวไม่ได้
ช่างแม่
จริง
ตอนเนี้ย
มึงก็ค่อยคิด
<laughs> ตอนนี้ยังเปิดเผยตัวเองไม่ได้
ค่อยคิดแต่ว่าแบบหนทางเดียวลูกแม่คิดทางอื่นไม่ได้เลย แม่รู้สึกว่าเขามากันสองล้านคนฟังแล้วปวดหัว
เออ
แล้วเดินแบบดาหน้ากันเข้าไป
เออ ร้อยคนกูยังปาดเหงื่อแล้วนี่สองล้านหา
นี่สองล้าน
จะหลบได้ไง
อะไรอ่ะ
หลบเลี่ยงยากมาก
เออแล้วพื้นที่ที่มาหายังไงแม่งก็ต้องเป็นที่เดียวกันอะ
อืม
จริงมันต้องเจอแน่นอนอ่ะ คือแบบว่าอุ๊ยมีร่องรอยของคนที่มาก่อนหน้าเรา มันคือใครนะแล้วก็สืบหา
ไม่รู้ไม่อยากเดาไม่รู้ทุกคน
มันเซอร์ไพรส์เราแบบทุก
เออกูกูกูไม่รู้
อี พี
<laughs> ตอนเนี้ย
กูพอแล้ว
กูแบบหา
กูเหงื่อตกเหมือนกันตอนนี้
กูอึ้งนะ
จริงเพราะตั้งแต่หลัวฟองไปเขาทองอ่ะกูเลิกคาดหวังแล้วนึกออกว่า
ไม่ได้ คือทุกอย่างมันล้ำมาก
<laughs> ตั้งแต่
อุ้ย
มองตัวเองแล้วก็งงชงนไปเลยกูงงไปเลยทุกคน
ก็ย้อนกลับไปดูได้ อี พีนั้นก็โคตรโคตรจะผี
จริง โคตรจะตลกตัวเองเลย <laughs> พี่อึ้งขนาดนั้นได้ยังไง เออแต่ว่าดี
กูขำเมน ผมบอกพี่แล้วใช่ไหมครับว่าเขาทองตายไม่ได้กูขำเกือบตาย
ตายไม่ได้ กูเข้าใจละว่าทำไมถึงตายไม่ได
กูบอกเค อม้เคลูกอมเค
เออ
พี่เข้าใจพี่ก็ไม่ได้อยากให้เขาตายอีกตอนนั้นพี่ไม่รู้
จริง ตอนนั้นกูก็ด่าเขาทองชิบหายเลยเออ
โอ๊ยมันจะอยู่อีกนานไหม
จริงนาน
ก็ต้องอยู่จนจบเรื่องแหละ
<laughs> ถูก
นี่เขาเป็นพระเอกของเราไงตอนนั้น
ก็จริง
ก็แค่นั้นแหละเถอะ
ทุกคน
แต่ใดๆก็คือฟังแล้วยังไงสิ่งที่เก็บมามีประโยชน์กับพระเอกแน่ๆก็ดีใจอย่างน้อย
เอาไปพัฒนาเถอะ
อืม
เอาไปพัฒนาเร็วๆ
อย่างน้อยเออสบายใจร่ำรวยเป็นของที่มีประโยชน์นั่นแหละทุกคน
จริง
รอ
เจอกันนะคะ
เจอกันค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ